เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงอยู่กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนภัทรคะ
สวัสดีครับ คุณนันประภัสครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบเชิงป้องกัน โครงการขุดลอกในพื้นที่แห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเรารู้กันอยู่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม หัวใจสำคัญมากๆเลยคือ ถ้าไม่มีน้ำคุณก็ทำเกษตรไม่ได้
ใช่ครับ
ปีไหนฝนตกเกษตรก็ล่ม เพราะว่ามันทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหาย ปีไหนฝนแล้งนาก็ไม่เกิด พืชผลทางการเกษตรก็ไม่มี
อาใช่
มันก็เลยไม่สมดุล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำงานในเชิงระบบเกี่ยวกับด้านการเกษตร ซึ่งรายละเอียดเป็นไงคะ
ครับ ก็จะเป็นโครงการที่จะช่วยบรรเทาปัญหาจากน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้งหรือน้ำท่วมก็ตามใน เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นโครงการน้ำกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร โดยเป็นการใช้งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับ เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะดำเนินการโครงการนี้นะครับ โดยใช้เงินงบประมาณเนี่ยรวมเป็นเงินประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ เราก็เห็นความสำคัญเราเลยหยิบยกเรื่องนี้นะครับ มาเป็นกรณีศึกษาที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบเชิงป้องกันด้านการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ กรณีการตรวจสอบโครงการขุดลอกในพื้นที่แห่งหนึ่งมาฝากท่านผู้ฟังนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรเป็นผู้ตรวจสอบเรื่องนี้เองเลยนะครับ ขอต้อนรับนะครับ ท่านผอ.ชาญยุทธเชี่ยวชาญวัฒนา ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนันประภัสคุณธนภัทรและก็ผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะ ทราบมาว่าการตรวจสอบเชิงป้องกันโครงการขุดลอกในพื้นที่อันที่ว่าเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของงบกลาง อธิบายกันสักนิดหนึ่งแล้วงบกลางคืออะไร มันต่างจากงบดำเนินงาน งบบุคลากร งบลงทุน ซึ่งอันนี้เป็นภาษาของทางราชการที่เขาจะต้องใช้กันค่ะ คุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวฟังท่านผอ.อธิบายคำว่างบกลางสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนในเบื้องต้นนะครับ แบบนี้ฮะคือจริงๆเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงรายละเอียดของงบประมาณเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายระเบียบที่เป็นจำนวนมากกฎหมายหลักเลยก็ได้แก่พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ยังมีกฎหมายระดับรองอีกหลายฉบับนะครับเช่นระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลางต่างๆแต่วันนี้นะครับถ้าหากเราจะอธิบายกันอย่างสั้นๆง่ายๆเพื่อทำความเข้าใจในเบื้องต้นสำหรับการพูดคุยในวันนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วงบประมาณรายจ่ายงบกลางก็คือเงินงบประมาณรายจ่ายประเภทหนึ่งซึ่งถูกแบ่งไว้ในเบื้องต้นเนี่ยเป็นแปดประเภทนะครับตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ลักษณะของงบกลางนะครับจะมีความพิเศษที่แตกต่างจากงบประมาณรายจ่ายประเภทอื่นคือจะเป็นงบประมาณที่ถูกตั้งไว้ก่อนแต่จะมีการจัดสรรให้แก่หน่วยรับงบประมาณแยกต่างหากจากงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณตามปกติและกฎหมายก็ยังได้บัญญัติต่อไปอีกว่างบประมาณรายจ่ายงบกลางเนี่ยครับจะต้องมีรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นด้วยแต่สำหรับคำว่างบบุคลากรงบดำเนินงานหรืองบลงทุนตรงนี้จะเป็นการแจงประเภทของงบรายจ่ายออกไปอีกว่าในแต่ละประเภทเงินงบประมาณเนี่ยนะครับจะมีการจ่ายไปในงบใดบ้างซึ่งจะแบ่งเขาเรียกว่าเป็น ห้างบรายจ่ายอันนี้เป็นถ้อยคำที่ปรากฏอยู่ในระเบียบกฎหมายเลยนะครับห้างบรายจ่ายก็จะประกอบด้วยงบบุคลากรงบดำเนินงานงบลงทุนงบเงินอุดหนุนและงบรายจ่ายอื่นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากเราจะเปรียบเทียบความเหมือนหรือความแตกต่างระหว่างคำว่างบกลางกับงบดำเนินงานหรืองบบุคลากรหรืองบลงทุนเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้ในระนาบเดียวกันแต่ถ้าจะพูดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับต้องนำเรียนสั้นๆอย่างนี้ครับว่างบกลางเป็นงบประมาณรายจ่ายประเภทหนึ่งแต่ถูกตั้งแยกไว้ต่างหากการขอใช้งบประมาณอำนาจในการเห็นชอบหรือการอนุมัติจะมีวิธีการนะครับในการใช้จ่ายงบประมาณพิเศษของงบประมาณประเภทอื่นส่วนใหญ่นะครับจะถูกใช้กับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเร่งด่วนกรณีเพื่อการป้องกันหรือแก้ไขสถานการณ์อันมีผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือความมั่นคงของรัฐหรือเพื่อบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะร้ายแรงสรุปความง่ายๆงบกลางจะมีความพิเศษหรือความแตกต่างจากงบประมาณประเภทอื่นๆครับ
อ๋อครับเราก็จะได้ยินคำว่าเอ้ยทำไมไม่เอางบกลางมาใช้ล่ะบ่อยๆ
อืม
ซึ่งมันก็มีวิธีการใช้มีหลักเกณฑ์เฉพาะแล้วก็ไม่ได้ใช้ในทุกกรณีด้วยนะครับทีนี้ก็เลยจะอยากสอบถามผอเพิ่มเติมนะครับว่าการเลือกตรวจสอบเชิงป้องกันโครงการนี้อะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรอะครับเราถึงไปเลือกตรวจสอบเชิงป้องกันโครงการนี้ครับ
สำหรับความเป็นมานะครับในการเลือกตรวจสอบโครงการนี้นะครับก็ขอนำเรียนนี้ครับว่าเป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการนะครับแล้วก็แผนการตรวจสอบประจำปีของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับซึ่งจะมีการกำหนดแผนนะครับมีการกำหนดเป้าหมายในการตรวจสอบในด้านต่างๆไว้ครอบคลุมถึงการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่เรามักเรียกกันว่า ซี เอ หรือ Compliance Audit ซึ่งการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในแผนปฏิบัติราชการประจำปีนั้นเนี่ยก็ได้มีการกำหนดให้มีการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณงบกลางไว้ด้วยซึ่งปัจจุบันนะครับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับในการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยนอกจากจะให้ความสำคัญกับการป้องกันความเสียหายและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงินงบประมาณนะครับให้มีความคุ้มค่ามากที่สุดด้วย พอมาถึงในขั้นตอนของระดับของผู้ปฏิบัติงานนะครับซึ่งจะต้องมีการวางแผนการตรวจสอบนะครับก็จะมีการประเมินความเสี่ยงจากงานหรือโครงการที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบต่างๆนะครับซึ่งก็พบว่าในปีนั้นนะครับในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักตรวจสอบมีการดำเนินโครงการขุดลอกเนี่ยด้วยเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลางเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติและก็ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างในลักษณะเป็นงานจ้างก่อสร้างฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะสับสนท่านไม่อยู่ในสายงานนี้นะครับ
ครับ
เรากำลังพูดถึงงานขุดลอกแต่ทำไมผมบอกว่าเป็นงานก่อสร้างต้องนำเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานขุดลอกในทางพัสดุหรือการจัดซื้อจัดจ้างนะครับโครงการขุดลอกเนี่ยจะถือเป็นงานก่อสร้างประเภทหนึ่งเรียกว่าเป็นงานก่อสร้างประเภทงานชลประทาน
อืมครับ
นะครับ โดยก็จะมีการจ้างผู้รับจ้างผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาขุดลอกแหล่งน้ำทั้งที่เป็นสระเก็บน้ำหนองน้ำที่เป็นผืนนะครับคลองหรือลำห้วยที่เป็นแนวยาววัตถุประสงค์หลักๆก็จะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำในช่วงฤดูแล้งหรือเป็นทางผ่านน้ำในช่วงฤดูฝนหรือช่วงที่มีน้ำหลากซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลนะครับในขั้นตอนของการประเมินความเสี่ยงเราก็พบว่าในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักตรวจสอบก็พบว่ามีการดำเนินโครงการลักษณะดังกล่าวเรื่องงบกลางจำนวนมากกว่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า โครงการวงเงินงบประมาณนะครับจำนวนกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาทก็เลยเป็นที่มานะครับเพราะว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าข้อตรวจพบของการตรวจสอบการดำเนินการในโครงการในลักษณะต่างๆมักจะพบปัญหาอุปสรรคหรือข้อผิดพลาดนะครับข้อบกพร่องในหลายส่วนเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้อมูลโครงการนะครับการสำรวจนะครับการออกแบบการจัดทำแบบรูปรายการเพื่อของงบประมาณขั้นตอนการจัดทำราคากลางการกำหนดราคากลางขั้นตอนการทำงานขุดลอกในสภาพพื้นที่จริงของผู้รับจ้างรวมถึงการบริหารสัญญาการตรวจรับและการเบิกจ่ายของหน่วยงานราชการด้วยก็จากที่กล่าวมาทั้งหมดตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่มีความสำคัญนะครับที่สำนักตรวจสอบได้พิจารณาคัดเลือกโครงการดังกล่าวมาทำการตรวจสอบเนื่องจากเห็นว่ายังมีความเสี่ยงในขั้นตอนการดำเนินการต่างๆหากได้ทำการตรวจสอบในลักษณะที่เป็นการตรวจสอบเชิงป้องกันแล้วนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่อยู่ระหว่างการดำเนินการโครงการเนี่ยผลการตรวจสอบก็จะก่อให้เกิดประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับในการช่วยลดปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติหรือสามารถแก้ไขปัญหาหรือข้อผิดพลาดบกพร่องที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการใช้จ่ายเงินงบประมาณของแผ่นดินเนี่ยให้มีความคุ้มค่ามากที่สุดและที่สำคัญเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยตรงครับ
อืมค่ะและอย่างกรณีที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะคะถือว่าเป็นการตรวจสอบเชิงป้องกัน มันก็จะเป็นการป้องกันเกิดเหตุผิดพลาดขึ้นมาใช่ไหมคะ คราวนี้ประเด็นที่เราตรวจพบเนี่ยที่สำคัญสำคัญเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยการดำเนินการโครงการขุดลอกเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นงานก่อสร้างเวลานำไปดำเนินการโครงการนะครับผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเราจะเรียกว่าเป็นงานจ้างก่อสร้างข้อตรวจพบที่เรามักพบก็โดยเฉพาะสำหรับโครงการขุดลอกนี่แหละครับก็จะมีอยู่หลายส่วนหลายประการประการแรกเลยก็คือเรื่องของการจัดทำแบบรูปรายการก่อสร้างเนี่ยไม่ถูกต้องไม่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่จริงต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆโดยกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติรวมทั้งระเบียบกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของกระบวนการของงานจ้างก่อสร้างเลยก็คือการจัดทำแบบรูปรายการนะครับการจัดทำแบบรูปรายการเนี่ยปรากฏอยู่ในทั้งพระราชบัญญัติทั้งระเบียบกระทรวงการคลังว่าต้องมีการจัดทำแบบรูปรายการให้ถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานการก่อสร้างโครงการขุดลอกในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับจะต้องมีการจัดทำแบบรูปรายการที่ถูกต้องซึ่งการจัดทำแบบรูปรายการที่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็หมายถึงแบบแผนในการก่อสร้างเนี่ยนะครับมันก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การสำรวจสภาพพื้นที่จริงโดยช่างผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องการสำรวจเมื่อสำรวจได้ข้อมูลมาแล้วก็ต้องมีการนำมาออกแบบมาเขียนแบบเพื่อจัดทำเป็นแบบรูปรายการแต่ข้อตรวจพบที่สำคัญในประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็คือเรามักจะพบว่าแบบรูปรายการที่ใช้ในการดำเนินโครงการเนี่ยไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องตามมาตรฐานการก่อสร้างยกตัวอย่างอย่างนี้ครับปกติการจัดทำแบบรูปรายการนะครับก็จะมีรายละเอียดของแต่ละ
ครับ
section ของแต่ละหน้าตัดของการขุดลอกซึ่งอาจจะต้องทำทุกระยะประมาณ ยี่สิบห้า เมตรถึง ห้าสิบ เมตรตามแนวยาวของลำห้วยเรามักจะพบว่าแบบรูปรายการที่ใช้ในการดำเนินโครงการเนี่ยมีการจัดทำหน้าตัดเพียงหน้าตัดเดียวซึ่งไม่สามารถเป็นตัวแทนข้อมูลของหน้าตัดของลำห้วยตลอดแนวความยาวได้นอกจากนี้ยังมีข้อตรวจพบที่เพิ่มเติมในเชิงลึกไปกว่านั้นอีกก็คือแบบรูปรายการที่ไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องดังกล่าวนี้ก็ไม่ได้เกิดจากการสำรวจที่แท้จริงส่วนใหญ่จะเป็นการประมาณการหรือเป็นการคาดคะเนโดยไม่มีการออกไปสำรวจสภาพพื้นที่จริงซึ่งแบบรูปรายการสำหรับงานก่อสร้างต้องนำเรียนเน้นย้ำกับผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยสำหรับงานก่อสร้างแบบรูปรายการจะสำคัญมากก็เหมือนเราสร้างบ้านนี่แหละครับถ้าแบบเขียนดีบ้านก็ออกมาสวยบ้านก็ออกมาได้มาตรฐานถ้าแบบไม่ถูกต้องการก่อสร้างก็อาจจะมีข้อติดขัดมีปัญหาแบบเขียนไว้ไม่ชัดเจนอันนี้จะเป็นข้อตรวจพบสำคัญข้อหนึ่งคือเรื่องของการจัดทำแบบรูปรายการไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนไม่เป็นไปตามมาตรฐานของทางราชการ
ครับ
ประเด็นที่สองนะครับที่เป็นข้อตรวจพบที่ประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของการกำหนดราคากลางการกำหนดราคากลางไม่ถูกต้องถ้าท่านจะนึกภาพตามปกติการกำหนดราคากลางเนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการกำหนดราคาค่าก่อสร้างที่เหมาะสมที่ควรจะเป็นซึ่งการกำหนดราคากลางสำหรับงานก่อสร้างต้องมาจากการถอดแบบคำว่าถอดแบบในที่นี้หมายถึงการที่จะต้องดูว่าแบบกำหนดให้ทำงานอะไรบ้างควรจะมีปริมาณงานรายการแต่ละรายการเป็นจำนวนเท่าไหร่ซึ่งการถอดแบบเนี่ยก็ต้องมาจากแบบที่มีความสมบูรณ์มีความถูกต้องแต่อย่างที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่าแบบรูปรายการก็ถูกจัดทำไว้โดยไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนเมื่อมาถึงขั้นตอนการกำหนดราคากลางก็จะเป็นผลต่อเนื่องตามมาอีกว่าเมื่อใช้แบบที่ไม่ถูกต้องมาคำนวณราคากลางเพื่อกำหนดปริมาณงานคำนวณปริมาณงาน
อืม
คำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งต้องยึดถือตามแบบก็จะได้ราคากลางที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามกฎหมายระเบียบที่กำหนดไว้อีกอันนี้ก็จะเป็นผลต่อเนื่องและที่สำคัญนะครับการกำหนดราคากลางถ้าเป็นงานก่อสร้างโดยเฉพาะกับโครงการนี้นะครับการดำเนินการโครงการขุดลอกมีหลักเกณฑ์ของทางราชการกำหนดไว้เป็นประกาศคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการซึ่งกำหนดรายละเอียดของขั้นตอนการกำหนดราคากลางไว้อย่างละเอียดอย่างชัดเจนนะครับแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อจะต้องกำหนดราคากลางมาจากแบบที่ไม่ได้มีความถูกต้องก็ทำให้ราคากลางมีความผิดพลาดไปด้วยอันนี้จะเป็นประเด็นข้อตรวจพบข้อที่สอง
ครับ
ข้อตรวจพบข้อที่สามเมื่อเราได้แบบเมื่อเราได้ราคากลางก็ไปสู่กระบวนการจัดหาจนกระทั่งได้คู่สัญญาก็มันมีการทำจัดทำสัญญาปกติการจัดทำสัญญาสำหรับงานก่อสร้างแบบรูปรายการราคาค่าก่อสร้างราคากลางก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเอกสารสัญญาก็จะเป็นผลต่อเนื่องตามมาอีกว่าแบบรูปรายการในขั้นตอนแรกที่ไม่ถูกส่งผลให้ราคากลางหรือราคาค่าก่อสร้างของงานก่อสร้างครั้งนี้ก็จะมีความผิดพลาดไปด้วยจนมาถึงขั้นตอนการจัดทำสัญญาก็จะหยิบเอาข้อมูลที่มีความไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาซึ่งสัญญาก็จะมีความสำคัญตรงที่เป็นเงื่อนไขข้อตกลงที่ผูกมัดระหว่างผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างให้ต้องปฏิบัติต่อกันตามสัญญา
ครับ
เมื่อแบบไม่ถูกราคาค่าก่อสร้างไม่เหมาะสมสัญญาที่ผูกระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างก็จะทำให้รายการสิ่งก่อสร้างอาจจะไม่ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์การใช้งานหรือเป็นไปตามความต้องการที่แท้จริงตรงนี้ก็จะเป็นข้อตรวจพบข้อสังเกตในลำดับที่สามอีกข้อตรวจพบหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือข้อตรวจพบในลำดับที่สี่ก็คือเรื่องของการก่อสร้างหรือการขุดลอกที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการพูดง่ายๆว่าคือพอถึงขั้นตอนจะลงมือก่อสร้างนะครับก็ก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบเราจะเจอข้อตรวจพบในประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญผู้รับจ้างนะครับอาจจะขุดลอกตามแบบที่ไม่ถูกต้องอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าทำให้รายการสิ่งก่อสร้างไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเป็นไปตามวัตถุประสงค์แต่อีกส่วนหนึ่งที่เรามักพบคืออาจจะขาดการเอาใจใส่หรือการปฏิบัติโดยเคร่งครัดของผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงซึ่งพอเป็นงานก่อสร้างเนี่ยก็ต้องพูดถึงผู้ควบคุมงานและคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานจ้างก่อสร้างตรงนี้นะครับจะเป็นสาเหตุที่สำคัญประการหนึ่งเลยที่ทำให้ตรวจพบเกี่ยวกับเรื่องของรายการสิ่งก่อสร้างหรือสภาพของการขุดลอกไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการและสัญญานะครับก็จะส่งผลถึงเรื่องของการตรวจรับและการเบิกจ่ายด้วยก็จะเป็นข้อตรวจพบที่สำคัญรวมทั้งหมดประมาณสี่ประเด็นประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำผิดตั้งแต่ต้นเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานในขั้นตอนต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่สตงเนี่ยแจ้งข้อตรวจพบทั้ง สี่ ข้อสำคัญแล้ว ให้กับหน่วยรับตรวจทราบแล้วเนี่ย ตามพรบใหม่เราเนี่ยก็จะให้เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยชี้แจง เขาได้ชี้แจงประเด็นเหล่านี้ยังไงบ้างครับ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับจริงๆเป็นคำถามที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติภายใต้หลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับในปัจจุบันของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสากลเราจะมีการสื่อสารกับหน่วยรับตรวจตลอดเวลา
ครับ
เพื่อให้ทราบถึงประเด็นการตรวจสอบเกณฑ์ที่ใช้ในการตรวจสอบแล้วก็มีการสื่อสารในหลายรูปแบบทั้งด้วยวาจาเป็นหนังสือหรือการประชุมร่วม เรียกได้ว่ามีการเปิดโอกาสให้มีการชี้แจงอย่างเต็มที่และตลอดระยะเวลาการตรวจสอบสำหรับโครงการนี้เองนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะสื่อให้เห็นถึงของการสื่อสารหรือการรับฟังเหตุผลการชี้แจงนะครับซึ่งในระดับของจังหวัดที่เป็นหน่วยบังคับบัญชาหน่วยกำกับดูแลของการดำเนินการโครงการเนี่ยนะครับก็ได้ให้ความสำคัญนะครับพอเราได้มีการตรวจสอบแล้วเสร็จในเบื้องต้นนะครับพอทราบประเด็นการตรวจสอบหรือข้อตรวจพบนะครับเราก็ได้มีการสื่อสารกับผู้บังคับบัญชาหรือผู้กำกับดูแลโดยตรงซึ่งก็ได้มีการจัดให้มีการประชุมร่วมในระดับจังหวัดโดยเชิญสำนักตรวจสอบเข้าร่วมประชุมด้วยซึ่งพอเราได้รับฟังการชี้แจงของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องรวมถึงผู้มีหน้าที่ในขั้นตอนต่างๆเราก็จะได้ทราบถึงสาเหตุของความผิดพลาดและความบกพร่องที่เกิดขึ้นว่าที่จริงแล้วนะครับก็จะมีความสอดคล้องกับการประเมินความเสี่ยงที่เราประเมินไว้ก่อนหน้าคือเป็นเรื่องของการขาดการปฏิบัติโดยเคร่งครัดตามกฎหมายระเบียบซึ่งก็เป็นแนวการตรวจ ซี เอ ของเราอยู่แล้วนะครับคราวนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่อให้เห็นคือเคสเนี่ยเป็นการตรวจสอบเชิงป้องกันการสื่อสารหรือการเปิดโอกาสให้ชี้แจงเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญเพราะว่ายังอยู่ในระหว่างการดำเนินโครงการก็ยังอยู่ในข่ายที่สามารถที่จะดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นลดความเสี่ยงนะครับหรือป้องกันความเสียหายที่กำลังจะเกิดขึ้นได้โครงการนี้จากการประชุมร่วมนะครับในระดับจังหวัดซึ่งได้เชิญสำนักตรวจสอบเข้าไปร่วมประชุมด้วยสองครั้งนะครับภายหลังการตรวจสอบแล้วเสร็จนะครับแต่โครงการเนี่ยยังอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามนะครับการประเมินโครงการหมายถึงโครงการดำเนินการโครงการขุดลอกทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า โครงการเป็นการเฉพาะแบบทุกโครงการเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในคณะกรรมการจะถูกแต่งตั้งอยู่หลายคณะหลายชุดนะครับในแต่ละคณะเนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเป็นเจ้าหน้าที่จากส่วนราชการต่างๆเข้าไปร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยแล้วก็มีการใช้กลไกด้านประชาสังคมในแต่ละพื้นที่เพื่อช่วยเป็นสิ่งชี้วัดในการดูผลการดำเนินการโครงการว่าตอบสนองต่อความต้องการประชาชนหรือไม่ตรงนี้นะครับจะเป็นข้อดีของการตรวจสอบเชิงป้องกันที่มีการสื่อสารในระหว่างการดำเนินการโครงการเพื่อให้มีการดำเนินการในลักษณะที่จะป้องกันความเสียหายหรือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ คือพอเรามีการแนะนำต่างๆไปหน่วยรับตรวจได้รับคำแนะนำได้ดำเนินการตามที่สตงแนะนำไหมคะ
ครับ ในกรณีการตรวจสอบในครั้งนี้นะครับก็ขอพูดถึงในเคสของการตรวจสอบโครงการขุดลอกในครั้งนี้ก็ต้องใช้คำว่าเป็นที่น่ายินดีครับในข้อเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นระหว่างการตรวจสอบหรือการตรวจสอบแล้วเสร็จแจ้งเป็นหนังสือทุกข้อเสนอแนะก็ได้รับการตอบรับหรือการดำเนินการตามข้อเสนอแนะทุกข้อเสนอแนะนะครับอย่างเช่นกรณีของแบบรูปรายการราคาค่าก่อสร้างหรือสัญญาที่ไม่ถูกต้องนะครับก็มีการทบทวนมีการพิจารณาแก้ไขนะครับแก้ไขแบบรูปรายการนะครับแก้ไขราคาค่าก่อสร้างแก้ไขสัญญาทั้งนี้ภายใต้กรอบกฎหมายระเบียบที่กำหนดไว้ให้ทำได้นะครับก็เพื่อปรับมาสู่แบบรูปรายการที่มีความสมบูรณ์มีความถูกต้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่นะครับราคาค่าก่อสร้างที่สะท้อนออกมาจากแบบที่ได้มีการแก้ไขที่ถูกต้องแล้วนะครับสัญญาที่มีความครบถ้วนในแง่ของแบบในแง่ของราคาที่เหมาะสมแล้วก็เอา
ค่ะ
เงื่อนไขเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้ที่ได้รับการแก้ไขตามข้อเสนอแนะไปดำเนินการซึ่งจนถึงปัจจุบันนะครับเนื่องจากโครงการมีจำนวนมากสำนักตรวจสอบเองก็ยังได้มีการติดตามผลการตรวจสอบซึ่งก็อยู่ระหว่างการรายงานในส่วนที่เหลือแต่โดยส่วนใหญ่ที่รายงานเข้ามาถึงขณะนี้ก็เป็นไปตามข้อเสนอแนะของสำนักตรวจสอบครับ
ครับ การตรวจสอบเชิงป้องกันนะครับ มันก็จะทำให้เกิดทำถูกก่อนที่มันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ
อืม
สุดท้ายครับ อยากจะให้ท่านผอ.ฝากอะไรถึงหน่วยรับตรวจในการปฏิบัติงาน แล้วก็ฝากถึงประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินสักเล็กน้อยครับ เชิญครับ
ในฐานะผู้ได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนของสำนักตรวจสอบนะครับแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบในครั้งนี้นะครับก็อยากฝากถึงหน่วยรับตรวจและประชาชนแล้วก็ผู้รับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงสองประการนะครับการแรกนะครับก็หวังว่าการตรวจสอบเชิงป้องกันโครงการขุดลอกที่ได้นำมาพูดคุยเป็นกรณีศึกษาในวันนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงทัศนะหรือมุมมองของสตงนะครับในฐานะของหน่วยตรวจสอบซึ่งจะเห็นได้จากรูปแบบการตรวจสอบขั้นตอนการปฏิบัติงานตรวจสอบที่มีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้ความสำคัญต่อการใช้จ่ายเงินงบประมาณซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงเฉพาะแต่งบประมาณรายจ่ายงบกลางในครั้งนี้เท่านั้นนะครับเพราะจริงๆเงินงบประมาณทุกประเภทก็เป็นเงินงบประมาณแผ่นดินเป็นเงินของประชาชนทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับก็จะทำให้เกิดความตระหนักสำหรับการดำเนินโครงการที่ต้องใช้เงินงบประมาณสูงจำเป็นที่ผู้เกี่ยวข้องหรือผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับจะต้องให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละขั้นตอนเพราะมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันไปในทุกขั้นตอนประการที่สำคัญครับเมื่อพบข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องนะครับหรือความเสี่ยงต่อความเสียหายเนี่ยจะต้องมีการดำเนินการเพื่อการป้องกันความเสียหายอย่างทันการทั้งนี้ก็ตามหลักการของกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ประการสุดท้ายครับสตงเองนะครับในฐานะฝ่ายตรวจสอบก็ได้ให้ความสำคัญในการตรวจสอบเชิงป้องกันนะครับที่สามารถป้องกันความเสียหายหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงินแผ่นดินให้คุ้มค่ามากที่สุดก็เชื่อว่าทุกท่านจะสามารถรับรู้ได้จากรูปแบบการตรวจสอบที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ท้ายนี้หวังว่าทุกคนนะครับจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงต่อไปครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ วิทยากรของเราค่ะ ผอ.ชาญยุทธ เชี่ยวชาญวัฒนา ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดิน จังหวัดบึงกาฬนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังคะ สามารถติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำวันพฤหัสบดี สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง พร้อมไปกับช่องทางของสตง คือ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ภายใต้ชื่อ
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ วิทยากรของเรา ผอ.ชาญยุทธ เชี่ยวชาญวัฒนา คุณธนภัทรปัญญาเฟื่อง และดิฉัน นันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์